โอ้โห เมนูนี้ทำง่ายจริงใช้เวลาแป๊บเดียว นึกว่าอยู่อิตาลีเลยทีเดียว Ciao Sono lo Chef Gun สวัสดีครับผม กลับมาพบกับผมกันอีกแล้ว ใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน เปิดมาขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าผมจะทำอาหารอะไร วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆครับ Penne Tomato Cream Sauce หรือ เพนเน่ซอสมะเขือเทศครีมนี่เอง กรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียว แต่วันนี้ผมจะมาทำพาสต้าสุดอร่อย ภายในเวลาไม่กี่นาที มาดูกันว่าผมจะทำยังไงครับ วันนี้ผมจะไม่ใช้เส้นสปาเกตตี้ทั่วไป ผมเลือกเป็นเพนเน่ริกาเต้ number 19 ของ แอคเนซี นะครับ เส้นเพนเน่นะครับ จะได้ความชุ่มฉ่ำของซอสมากกว่า แล้วก็ได้ความกลมกล่อม ซอสจะเข้าไปอยู่ในเส้น รูปทรงของเพนเน่นะครับ เหมือน pen หรือปากกา จะมีรูตรงกลาง เพื่อให้ซอสซึมเข้าไป แถมยังมีรอยหยักรอบๆ เพื่อให้ซอสเกาะกับเส้นอีก จะให้รสชาติซอส แล้วก็พาสต้าจานนี้มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น เรื่องเส้นพาสต้าต้องยกให้ แอคเนซี เขาแหละ เพราะเขาเป็นแบรนด์พาสต้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่มีต้นตำรับแท้ๆจากอิตาลีเลย เขาเป็นผู้ผลิตพาสต้าที่เก่าแก่ที่สุดของโลกเลยนะ เทคนิคและความเชี่ยวชาญต้องมี ถึงได้เป็นที่รู้จักและยอมรับในคุณภาพกันทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนเส้นเพนเน่เนี่ยเป็นเส้นพาสต้าที่ได้จากการคัดเลือกข้าวสาลีดูรัมพันธุ์ดีที่สุด ผ่านกระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถันทำให้ได้พาสต้าคุณภาพที่มีคุณค่าความโภชนาการสูง สีเหลืองทองเป็นธรรมชาติ เหนียวนุ่มหนึบกรึบที่แกนในเต็มไปด้วยรสชาติของข้าวสาลี หอม อร่อยในสไตล์อัลเดนเต้แบบต้นตำรับอิตาเลียนแท้ๆ คุณจะได้เมนูพาสต้าที่อร่อยเหมือนไปกินที่อิตาลีแน่นอน เนี่ยผมก็จะใส่เกลือลงไปในน้ำต้มเส้นก่อน นี่ครับผมก็จะใส่เส้นลงไป อันนี้ใช้เวลาต้ม 8 นาที ก็ใส่ประมาณ 1 กำมือนะครับ แล้วนี่พอเราเทเสร็จแล้ว เขาก็จะมีแถบให้ปิดถุงด้วยครับ ก็ปิดด้วยเทปได้เลย เรียบร้อย แล้วก็คน ระหว่างรอเส้นต้มนะครับ เราก็จะเริ่มทำซอสกันเลย step แรกเราจะเริ่มจากผัดกระเทียมในเนย ซอยกระเทียมบางๆนะครับ แล้วเราจะหั่นเผื่อไว้ตอนผัดกุ้งอีกเม็ดหนึ่งด้วย เราจะใส่เนยลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียมลงไป step นี้อยากใช้เป็นเนยหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ แต่ว่าไหนๆผมจะใช้เนยอยู่แล้ว ก็เลยจะใส่เนยเข้าไปก่อนเพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปในพาสต้าจานนี้ แล้ววันนี้ผมเลือกเป็นอันนี้ครับ แอคเนซีซูโก้อัลบาซิลิโก้ ซึ่งเป็นซอสมะเขือเทศที่ปรุงรสมาแล้ว มีรสชาติของมะเขือเทศและใบโหระพาอยู่ด้วย เพราะว่าอันนี้สำเร็จแล้วรสชาติกลมกล่อมเพราะใส่ผักหลายๆอย่างรวมมา มีแครอท มีหัวหอม แต่ว่าผมรู้สึกว่าจานนี้ต้องเข้มข้น เพราะว่าเรามีเส้นเพนเนริกาเต้ตัวนี้อยู่ อยากให้ดูดซอสเข้าไปเต็มๆ นี่ครับ แล้วก็ใส่ ผมใช้พาสต้าซอสของ แอคเนซี เพราะรสชาติดีและสะดวก ไม่ต้องไปเสียเวลาทำซอสมะเขือเทศเอง แถมมาใช้วัตถุดิบดีๆ อย่างน้ำมันมะกอกและมะเขือเทศอิตาลี 100% แตกต่างจากซอสอื่นๆ จริงๆพาสต้าซอสเนี่ยอุ่นร้อนราดเส้นพาสต้าก็ทานได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้รสชาติมีมิติมากขึ้น เลยเอามาปรุงเป็นซอสครีมมะเขือเทศครับ แล้วก็จะเติมครีมลงไปครับ ใส่ประมาณครึ่งถ้วย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาออกมาพักไว้ก่อน เพราะเราจะทำผัดกุ้ง แล้วก็ตั้งกระทะใส่กระเทียมที่เหลือลงไป กุ้งนะครับ ใส่เกลือ แล้วก็ไทม์นะครับ เราแค่ผัดกุ้งพอหอมพอแล้วก็จะใส่เข้าไปในซอสง่ายๆอย่างนี้เลยตั้งซอสไว้อย่างนี้นะครับและนี่ครับเส้นเพนเน่ริกาเต้ของ แอคเนซี ที่ต้มไว้เป็น al dente ก็จะใส่เส้นลงไปให้หมดนะครับ ส่วนกระทะนี้เราก็จะใส่เนยลงไปอีกนิดนึงเพื่อคั่วตัวเกล็ดขนมปัง จะใส่ลงไป ซอสเราต้องเข้มข้นปรุงรสเพิ่มนิดนึงครับด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยแต่เหตุผลที่ผมดึงเส้นออกมาก่อนเวลานิดนึงเพราะว่าผมอยากให้สุกต่อในซอสเพื่อจะได้ดูดซอสเข้าไปในร่องต่างๆของตัวพาสต้านะครับ แล้วเราก็จะใส่ตัวพาสลีย์สับลงไปแล้วนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ gremolata เราก็จะปิดไฟแต่เรามาผัดพาสต้าต่อให้เสร็จครับนี่คือดูได้เลยครับนี่ดูซอสเข้าไปอยู่ในเส้นหมดแล้วครับ step ต่อไปนะครับปิดไฟก่อน แล้วใส่ใบโหระพาลงไปเพราะว่าเราต้องการความร้อนที่เหลืออยู่ในกระทะทำให้ตัวใบโหระพาค่อยๆฉ่ำแล้วก็จบด้วยผิวเลมอนในนี้ เพื่อให้ความสดชื่นเหมือนกินอยู่ที่อิตาลีเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเพนเน่ tomato cream sauce โอ้โหเมนูนี้ทำง่ายจริงใช้เวลาแป๊บเดียวนึกว่าอยู่อิตาลีเลยทีเดียว แต่ว่าเรามาลองชิมดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ได้รสชาติซอสเต็มๆนะครับเพราะผมเลือกเป็นเพนเน่ริกาเต้ของ แอคเนซี ตัวซอสนี่เข้าไปอยู่ในแบบรูตรงกลางของเพนเน่เลยแล้วก็เข้มข้นมากรสชาติเหมือนแบบอยู่อิตาลีมีความสดชื่นของเลมอนมีความ ครีมมี่ ของครีมหรือว่าเป็นแบบอาหารหรูๆที่ทำได้ที่บ้านแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆครับลองไปทำกันดูนะครับสำหรับเมนูนี้เพนเน่ tomato cream sauce ง่ายมากจริงๆใช้เวลา10 นาทีถึงไหมครับประมาณ10 นาทีเท่านั้นเองไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ Sino Cooking Club ไว้เจอกันนะครับ